พระเดชพระคุณพระพุทธวรญาณหรือหลวงปู่มงคลวิโรจโน อดีตเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสและอดีตเจ้าคณะภาคสิบห้า ได้เมตตาเล่าถึงเรื่องบ่วงกรรม ไว้ในหนังสือเก็บเล็กผสมน้อยฉบับสมบูรณ์นะครับความว่า มีโยมคนหนึ่ง บ้านอยู่ข้างวัดกัลยา เล่าให้พระเดชพระคุณหลวงปู่ฟังว่า สมัยก่อนนู้น ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงหน้าวัด มีบ้านเรือนแพอยู่สามสี่หลังด้วยกัน เช้าวันหนึ่ง เจ้าของแพกำลังหั่นปลาอยู่บนเขียง ก็ปรากฏว่ามีแมวตัวหนึ่งเข้ามา เอาตีนเขี่ยจะกินปลา เจ้าของก็ไล่ออกไปสามสี่ครั้งด้วยกัน แต่มันก็ยังวนเวียนมาหาอีก เจ้าของแพโกรธจัด ก็เลยจับขาแมวไว้ แล้วก็เอามีดสับขาแมวจนขาดกระเด็น เลือดกระฉูด มันร้องอย่างน่าเวทนา แล้วก็ดิ้นพลาดพลาดอยู่ตรงนั้น แล้วก็ดิ้นไปจนตกน้ำตายที่หัวแพ ต่อมาอีกสามเดือน หญิงเจ้าของแพก็ตั้งครรภ์ เมื่อคลอดบุตรออกมา ปรากฏว่า มือข้างซ้ายของลูกด้วนครับ พอเด็กเริ่มคลานได้ เด็กเริ่มคลานได้ วันหนึ่งคลานไปคลานมา ก็เลยไปตกน้ำตาย ตรงที่หัวแพที่แมวตกตายนั่นแหละ นี่คือเรื่องบ่วงกรรมเรื่องที่หนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องโรคกรรม ท่านเล่าไว้ว่า สมัยเมื่อข้าพเจ้าหมายถึงหลวงปู่ ท่านเป็นสมณเณร อยู่ที่วัดบางเกาะเทพศักดิ์จังหวัดสมุทรสงคราม เวลานั้นมีสมณเณรจำพรรษาอยู่ที่วัดนั้นสามรูปด้วยกัน หนึ่งในสามสมมุติว่าชื่อสมณเณรบุตร รูปนี้ออกจะซุกซน ชอบเล่นอะไรแปลกๆคราวหนึ่ง เธอเป็นโรคเจ็บคอ กลืนอาหารไม่สะดวก แม้แต่จะฉันน้ำก็เจ็บ ญาติโยมก็พากันหายามาถวาย ทั้งยาทาและยากิน ทั้งหมอไทยและหมอฝรั่งมารักษาก็ไม่ยอมหาย ต่อมา มีคนแนะนำ ให้ท่านไปหาหมอที่ชื่อว่าอาจารย์เจิม อยู่ที่ตำบลบางโทรัตจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งท่านผู้นี้เป็นฆราวาส ท่านมีความเคร่งครัดในพระพุทธศาสนามาก มีผู้คนนับถือเป็นจำนวนมาก หลังจากชี้แจงเรื่องราว นะครับ อาจารย์ท่านนี้ก็ได้ตรองแล้ว ก็เลยบอกกับสมณเณรว่าเป็นโรคกรรม สมณเณรรูปนี้ คงจะไปทรมานแมวหรือว่าทรมานสุนัขไว้ โดยทำให้มันได้รับความทุกข์ทรมาน ท่านจึงให้สมณเณรรูปนี้ไปทบทวนดู ว่าเคยรังแกสัตว์อะไรไว้บ้าง แล้วก็ไปแก้ไขเสีย โรคก็จะหายได้โดยไม่ต้องรักษาอะไร สามเณรเมื่อกลับมาถึงวัด ก็พยายามทบทวนดูเหตุการณ์ต่างๆอยู่สองวัน ก็นึกขึ้นได้ จึงรีบไปตามหาแมวดำ ซึ่งมันนอนซมอยู่เพราะเจ็บที่คอ สามเณรได้ดึงเอาหนังยางที่รัดคอแมวอยู่ ดึงออกครับ ท่านเอาหนังยางไปรัดคอแมวตัวนั้นแล้วลืม จากนั้นท่านก็กอดแมวร้องไห้ด้วยความสงสาร แมวซูบผอมเพราะอดอาหาร จากนั้นสามเณรรูปนี้ก็เลี้ยงแมวเป็นการใหญ่ จนมันอ้วนพีเป็นปกติ โรคที่สามเณรเป็นอยู่ก็หายเอง โดยไม่ต้องรักษาอะไรเลย นี่แหละเรื่องกรรมสนองกรรมนะครับ ถ้าทำกรรมไม่ดีหนีไม่พ้น กรรมของตนเรียกร้องคอยจองผลาญ พอถึงคราวกรรมนั้นก็บันดาล จะพ้นผ่านกรรมไปไม่ได้มี กำลังแรงแห่งกรรมที่ทำไว้ ไม่ว่าใครทั้งสิ้นสุดบินหนี ต้องรับผลแห่งกรรมทำไม่ดี เพราะกรรมนี้คอยจ้องสนองกรรม ดังนั้นเรื่องกรรมอย่าไปล้อเล่นนะครับ อย่าประมาท โดยเฉพาะประมาทในพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อย่าประมาท